สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆไปเที่ยวกันค่ะ เดี๋ยวจะไปที่ไหนกันตามมาเลยค่ะ
นี่เราอยู่ในเมือง Imatra นะคะ บรรยากาศดีมากตอนนี้3 ทุ่มนะคะ เดี๋ยวเราข้ามไปดูน้ำตกฝั่งโน้น พี่ก็ บรรยากาศตอนเย็น สดชื่น 3 ทุ่มยังมีแสงแดดอยู่เลยนะคะ ตรงนี้เหมือนจะเป็นน้ำตก สวยมาก ทุกคนดู ว้าว ไหลแรงมาก Very nice นะ
Yeah, I'm open to
Yeah. สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นที่ที่มีชื่อเสียงของ Imatra นะคะ สวยมาก
หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับภาพวิวสวยๆ และบรรยากาศดีๆ ยามเย็นนะคะ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ